การไปยืนผิดที่ผิดทางการไปนั่งผิดเวลาเนี่ย มันทำให้ซวยมันทำให้งานเข้า แน่นอนครับคุณไอซ์ รักชนกนะครับสสพรรคประชาชนเนี่ยนะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหล่อนเนี่ยนะครับมีความรู้ความสามารถหล่อนเป็นคนปากกล้าหล่อนเป็นคนใจถึงหล่อนในอดีตหล่อนไปยืนอยู่ในกลุ่มไหนไปยืนทำอะไรหล่อนกล้ามากเปิดตัวแสดงออกนะครับไปชูเชออะไรก็ไม่รู้แล้วไปยืนถ่ายรูปกับคนที่อะไรฮะที่หนีไปอยู่ต่างประเทศบ้างที่ไปติดคุกติดตารางบ้างอะไรหล่อนกล้ามาก แล้วผมก็ชื่นชมผมชื่นชื่นชมเธอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานล่าสุดตึกสกายวอล์กอย่างเงี้ยแล้วก็โดนฟ้องไปนะในฐานะเปิดโปงข้อเท็จจริงนะครับเรื่องของประกันสังคมหล่อนก็ทำให้เป็นผลงานของหล่อนเลยนะทำให้คนไทยหลายคนก็เป็นไงครับหูตาสว่างกันขึ้นมาให้ได้รู้นู่นรู้นี่นะครับหล่อนก็ไปนู่นนะไปประท้วงไปนับองค์ประชุมไม่ว่าจะเป็นห้องใหญ่ไม่ว่าจะเป็นห้องเล็กกรรมาธิการอะไรเงี้ยหล่อนทำหน้าที่ของหล่อนเนี่ยคนไทยหลายคนเขาก็ชอบนะไม่ใช่เขารังเกียจหล่อนนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่หล่อนเนี่ยทำให้พรรคของตัวเองเนี่ยมันติดภาพประจำเลยคุณรู้ไหมว่าอะไร คือการทำในสิ่งที่ไม่ถูกใจของคนในพรรคของพรรคของคุณ ผมไม่รู้ว่าคุณไอ้ไปรังเกียจจงเกียรติจงชังอะไรกับกองทัพผมไม่รู้ว่าพรรคประชาชนมันมีปัญหาอะไรกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองผมไม่ทราบแต่ที่ผมทราบมาตั้งแต่คุณก่อตั้งพรรค อนาคตใหม่มาถึงพรรคก้าวไกลแล้วมาพรรคประชาชน ที่คุณพยายามที่จะลบ ลบภาพลบ เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตเอาง่ายๆเนี่ยมีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าพรรคคุณล้มเจ้า พรรคคุณเนี่ยต้องตั้งหน้าตั้งตาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองพรรคคุณต้องต้องแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยคุณรู้ป่ะภาพพวกนี้ กว่ากว่าพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งกว่าเขาจะสลัดภาพนี้ออกมาได้เนี่ยเขาใช้เวลาเกือบยี่สิบปี จริงๆมันควรจะนานกว่านั้นหรือมันน่าจะตลอดชีวิตแต่เผอิญมีพวกคุณมามาตัดตอนตรงนั้นไป พวกคุณก็รับเวรกรรมตรงนั้นไป พรรคการเมืองบางพรรคที่เคยติดตาตึงมีชะงักติดหลังว่าเป็นพรรคล้มเจ้าเนี่ยเขาก็หลุดไปโดยปริยายเลย แล้วเขาไม่กลับมาเล่นอีกเลยประเด็นนี้ เขาเป็นการเมือง แต่ของคุณเนี่ยนะครับเป็นพรรคการเมืองที่ใช้คำว่าอุดมการณ์เป็นตัวชูโรงนะครับ ใช้คำว่าพรรคการเมืองเป็นตัวเอ่อใช้คำว่าอุดมการณ์เป็นตัวชูโรงขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณดูอุดมการณ์ของคุณเนี่ยแก้กันไม่เลิกสักทีวันนี้แม้กระทั่ง วันนี้ที่รัฐบาลจะมีอายุได้สี่เดือนเนี่ยนะครับแล้วต้องจากพวกเราไปเนี่ย คุณก็ยังเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติม <coughs> เพิ่มเติมคือเรื่องของการแก้ไขเอ่อเรื่องของการร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม นอกจากคุณพยายามจะแก้ไขรัฐธรรมนูญคุณไม่ได้แก้ไขเพื่อประชาชนเลยใช่ไหมฮะ ใช่หรือเปล่า คุณแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองคุณเป็นอะไรกับหมวดพระมหากษัตริย์ คุณเป็นอะไรกันนักหนา คุณเป็น <coughs> คุณเป็นอะไรกับกับกับกองทัพอะผมไม่เข้าใจอะคุณภูมิจะคือคุณไปตัดงบประมาณกองทัพในส่วนที่มันไม่จำเป็นนะอะไรที่มันดีผมก็ชื่นชมนะ แต่อะไรที่มันเกินเลยไปแบบเฮ้ยกูตียาวไปเลยไหนๆกูกูล่อได้แล้วกูจะเอาต่อเนี่ยคือผมว่าบางครั้งเราก็ต้องหยุดพักหายใจบ้าง อย่าทำตัวเหมือนคนเขมรที่เวลาพูดภาษาเขมรแล้วไม่หายใจ ผมดูคนเขมรพูดแล้วผมอึดอัด นะครับอย่างอะไรฮะมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคุณก็มีอุดมการณ์ที่จะไปแก้จะไปลดโทษคือคุณเข้าใจว่า พระมหากษัตริย์เป็นบุคคลพิเศษ เป็นบุคคลที่อะไรครับที่ประชาชนเขาเทิดทูนเขายกย่อง จะไปก้าวล่วงพระราชอำนาจก็ไม่ได้ คุณรู้ไหมครับว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราในหลายๆพระองค์เนี่ยถูกการเมืองลดทอนพระราชอำนาจไปเยอะมากมายเลย เยอะมากพระมหากษัตริย์ของเรา ไม่เคยมีอะไรออกมาโต้แย้งไม่เคยพูดถึงนักการเมืองในทางที่ไม่ดีมีเพียงหนึ่งเดียวที่มองทุกคนในประเทศคือลูกหลาน นักการเมืองพยายามที่จะลดทอนอำนาจตั้งแต่สมัยคณะราษฎร พยายามตัดทอนอำนาจมาตลอดลดอำนาจพระมหากษัตริย์มาตลอดแต่เราไม่เคยเห็นพระมหากษัตริย์ที่จะต้องออกมาพูดบอกว่าทำไมทำกับข้าพเจ้าอย่างนี้ทำไมต้องมาลุกลานข้าพเจ้าด้วยทำไมต้องมาตัดอำนาจของข้าพเจ้าซึ่งเดิมที่มีอยู่ ไม่เคยมี แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ในรัชกาลที่สิบพระองค์ก็ทรงไม่ได้ออกมาพูดอะไรไม่ได้ออกมามีพระราชดำรัสอะไรแต่พระองค์ยังทรงนะครับก้มหน้าก้มตาทำงานให้กับประชาชนให้กับลูกๆหลานๆซึ่งเป็นประสบนิกรของพระองค์ พระราชินีก็เช่นเดียวกัน ผมยังไม่เคยเห็นพระมหากษัตริย์พระองค์ไหน นะครับตั้งแต่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นพระมหากษัตริย์องค์พระองค์ไหนเนี่ยออกมาพูดเกี่ยวกับการทางการเมือง มีแต่เลยครับมีแต่รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบออกมาแนะให้กับข้าราชการเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยได้ฟังเสียงประชาชนบ้างได้ยอมรับความคิดเห็นของประชาชนบ้าง ในเรื่องของการทำงานโควิดมาในหลวงก็ช่วยพระราชินีก็ช่วยแล้วพวกคุณไปคิดอะไรของคุณแปลกๆจะแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับจริงไหมครับถ้าคุณแก้ไขโทษให้มันหนักขึ้นเนี่ย ดีอันนี้เห็นด้วยแต่คุณพยายามบอกว่าก็คนเหมือนกัน พยายามบอกว่าใครด่าคนนั้นคนนั้นก็ไปแจ้งสิทำไมต้องให้คนอื่นไปแจ้งด้วย พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท เป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเรา พระองค์ทั้งทั้งสามพระองค์ไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์พระราชินี รัชทายาทหรือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทั้งสามพระองค์เนี่ยทรงอยู่เหนือความขัดแย้งทรงอยู่เหนือการเมืองแต่เราก็พยายามเนี่ยพวกคุณพยายามไปลากพระองค์ลงมา จะไปแก้ไขจะมีการตรวจสอบคุณตรวจสอบรัฐบาลคุณยังไม่มีปัญญาทำเลยคุณจะไปตรวจสอบสถาบัน สถาบันไม่ได้ผิด แต่สิ่งที่พวกคุณกำลังคิดมันผิด เชกเช่นเดียวกับคุณกันจอมพลังเนี่ย วันนี้คุณได้ใจพวกพวกคุณคุณได้ใจติ่งส้ม คุณได้ใจ เอฟ ซี พรรคประชาชน ผมดีใจด้วย ที่คุณยังมี เอฟ ซี มีคนที่จงรักภักดีกับคุณมีทาสผู้ซื่อสัตย์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรไม่ว่าสสคุณจะมีปัญหาอะไรทุกคนรู้แล้วพร้อมที่จะให้อภัยพวกคุณเสมอเพียงแค่คำว่าคุณเดินมาถูกทางใช้คำว่าอุดมการณ์มาเป็นตัวตั้ง แต่ประชาชนในสมการของคุณไม่มีเลยแม้แต่อย่างเดียวแม้กระทั่งเงื่อนไขนโยบายต่างๆที่คุณไปทำในพรรคคุณนั้น ไม่สามารถหยิบมาใช้ได้จริง ส่วนใหญ่ผมก็จะเห็นคุณก็ไปตีปลาอยู่หน้างาน ไปหว่านแหกันอยู่หน้างาน ผมเสียดายพรรคคุณมากเลยนะในอดีตผลงานดีๆทั้งนั้นเลยคุณรังสิมันต์โรมปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นตัวจุดประกายทำให้พม่าต้องยิงตึกคาสิโนพังทำให้จีนต้องเข้ามาจัดการเอาตัวพวกนี้ไปประหารชีวิตเสียดายฝีมือมากคุณรักชนกก็เช่นเดียวกันนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้เห็นเรื่องของประกันสังคมได้เห็นเรื่องของการใช้เงินไปซื้อตึกสกายวอล์ก จะจริงจะเท็จคุณก็ไปว่ากันอันนี้คือผลงาน แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นนโยบายในเรื่องเกษตรกรอะไรพวกนี้คุณผมไม่เคยเห็นคุณพูดถึงเลย ไม่เคยเห็นนโยบายที่คุณโม้นักโม้หนาว่าทำได้จริงมีอยู่จริงก็ไม่เคยเห็นทำสำเร็จไม่เคยเห็นมีการผลักดันแม้กระทั่งรัฐบาลที่เหลืออายุสี่เดือนนี้แทนที่คุณจะเร่งให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้แก้ไขกฎหมายอะไรบางข้อบางมาตราแก้ได้แก้ไม่ต้องไปแก้ทั้งฉบับแก้บางมาตราเนี่ยคุณก็ไม่ได้ทำนะคุณจะไปทำแต่หมวดหนึ่งหมวดสองคุณจะไปทำแต่ร้อยสิบสองคุณจะไปทำแต่อะไรครับพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม คุณทำไปเพื่อ เพื่อให้คนเหล่านั้นกลับมาด่าสถาบันต่อเพื่อให้คนเหล่านั้นมาลุกลานสถาบันต่อจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ ทำไปเพื่อ ใช่ไหมครับ แม้กระทั่งคุณกันจอมพลังไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเขารู้จักนักการเมืองเหมือนผมผมก็รู้จักนักการเมืองหลายท่าน สนิทสนมกันก็มีหลายท่าน รักและเคารพก็มีหลายท่าน จริงไหมครับ ยกเว้นคนเดียวที่ผมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยก็คือคุณธรรมนัสเนี่ยอย่างท่านชาดานี่ก็รู้จักท่านโรมเนี่ยก็รู้จัก นะครับเคยทำงานอยู่ร่วมกัน อะไรพวกนี้ ใช่ไหมครับ แล้วผมผมผมจะเป็นคนดีเหมือนคุณโรมได้ไหมหรือหรือช่วงที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยโดนตำหนิโดนสังคมเล่นงานเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เห็นไหมครับแต่ความเสียหายที่เหล่าบรรดานักการเมืองฝ่ายตรงข้ามคุณชาดาไปโจมตีถ้าแกเละเทะหมดแล้วไปหาว่าแกคุยกับแม่ซื้อบ้างอะไรบ้าง หาว่าแกไปติดยาบ้างไปเสพยาบ้างหาว่าแกเป็นมาเฟียบ้างเป็นมือ มันไม่ใช่เรื่องจริงสักอย่างเลยแล้ววันนี้ใครรับผิดชอบชีวิตคุณชาดา จริงไหม ก็เหมือนกับที่คุณกำลังเอาลากกันจอมพลังเพียงแค่คุณไม่ชอบธรรมนัส คุณอาจจะมีปมกับผู้กองธรรมนัสคุณก็มีปมกันไปแต่คนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ย คุณก็ไปเชื่อมโยงจนเขาเนี่ยไปปฏิดประต่อจนก็เป็นเรื่องเป็นราว คนเรามันจะรักกันไม่ได้เหรอครับคนเรามันจะเคารพกันไม่ได้มันผิดตรงไหนก็เหมือนกับที่คุณไปยืนถ่ายรูปกับพวกที่หนีไปต่างประเทศอ่ะ เหมือนกับคุณที่เคยขึ้นเวทีกับไอ้พวกที่หนีไปต่างประเทศ จริงไหมฮะเหมือนกันนะ แล้วคุณจำเป็นต้องเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าผมเชื่อว่าคุณรักชนกไม่ใช่พวกล้มเจ้าหรอก นะผมเชื่อว่าพรรคประชาชนไม่ใช่เป็นพรรคล้มเจ้าหรอก แต่ถ้าคนอื่นจะเชื่อคุณก็เสียหายไง แล้วใครจะมาแก้ต่างให้คุณคุณจะพูดเองหรือว่าคุณไม่เกี่ยวคุณไหมหลักฐานมันมีอยู่ คุณงัดหลักฐานกันจอมพลังไปถ่ายรูปคู่กับผู้กองธรรมนัสคุณงัดหลักฐานคลิปวิดีโอที่ผู้กองธรรมนัสไปเป็นประธานในงานแต่งของคุณกันจอมพลัง คุณว่าคุณกันจอมพลังจำเป็นต้องรู้เรื่องของคุณธรรมนัสไหมแม่งก็ไม่จำเป็น เขาไม่ใช่พี่น้องกันแต่เขาให้เกียรติกันรักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ก็เหมือนกับที่คุณไปยืนถ่ายกับไอ้พวกที่ล้มเจ้าอ่ะที่ที่ชอบล้มสถาบันที่มันหนีไปอยู่ต่างประเทศกันคุณไปยืนถ่ายรูปคุณไปจัดกิจกรรมร่วมกันคุณไปแปะสติ๊กเกอร์คุณไปเซ็นชื่ออะไรอย่างงี้คุณไปยืนชูนิ้วอ่ะ แล้วถ้าเกิดคนเหล่านั้นเขามองว่าคุณเป็นพวกล้มเจ้า คุณจะมีความรู้สึกยังไง จริงไหมครับ ก็ไม่อะไรคุณก็ไม่แตกต่างอะไรกับกันจอมพลังแล้วสิ่งที่คุณทำวันนี้ผมจะบอกให้นะ มันไม่ใช่เฉพาะพวกคุณสะใจนะ แต่คนไทยส่วนใหญ่ที่เขาเดือดร้อนจากนโยบายจาก เอ็ม โอ ยู จากการทำงานของไอ้พวกที่จ้องจะขายชาติขายแผ่นดินเดือดร้อนจากไอ้พวกคนทรยศชาติเนี่ยเดือดร้อนจากไอ้คนที่ไม่รักสถาบันเนี่ย เขาออกมาต่อต้านพวกคุณแล้วเขาจะเริ่มออกมา แล้ววันนี้ นะครับเขาก็ออกมากันแล้ว อย่างน้อยก็เหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายอย่างน้อยก็พี่น้องชาวบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วอย่างน้อยคนอย่างพวกผม เอฟ ซี ของผมก็เริ่มที่จะไม่พอใจคุณ เริ่มที่จะไม่ชอบขี้หน้าพรรคคุณเพราะคุณไม่ได้ทำอะไรให้กับประชาชนได้ประโยชน์จากการเรื่องที่คุณไปที่คุณไปงัดเอากันจอมพลังไปชนไปชนกับผู้กองธรรมนัสแล้วก็คุณก็ตีตีปาหน้าซ้ายเสร็จคุณจะได้คะแนนเสียงคุณได้แค่นั้นครับคุณไม่มีวันที่จะได้เป็นรัฐบาล ผมจะบอกคุณให้ผมว่าคุณก็รู้ดี คุณไม่มีทางที่จะฆ่าพรรคการเมืองที่ตรงข้ามคุณได้ทั้งหมด